ลายเลย
สบายดีป้าลุงทักทายสบายดีเด้อ แต่ว่าน้อยก็ย่างรออยู่นี่
พักเม็ดไว้ได้
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว สร้างไปก็กินปลาหวานปลาแพนฝากมาให้และจังได้ขอบคุณปลาแพนหลายๆดีไม่แห้งเด้อปลาแพน
แล้วต้องล้าง หน่อยนะที่บงเท้าไต่
นั่งพัก
เอาเลยครับใส่เดียวเขาเลยสามเสือใส่มือให้เรามันพอ
พร้อมนี่ก็มาขนมมื้อนี้
ใส่นะ โอ้ยเจ้าว่าสาวมาใส่พี่สี่หาเถื่อยังคือเก่าอยู่เฮ็ดเดี๋ยวยังยังอยู่บนเตะเขาก็
ต้องมันบกขืนมาก่อน
เออ อยู่คือเก่านะ โอ้ย
แห้งโอ้ออกเป็นดอนเลยปีนี้เลย
ของไพ่ออกเลยนะ
หลวงหลวง
ห่วย ก็เราออกสำนี่ครับ มันจะเกี่ยวเดือนไหนนี่เฮ็ดบ่ยังพอตกลิ้นโล
ของข่อยคือกันแล้วสิได้สวย
สร้างก็หยุดพักกิน
ผู้เฮากันยังว่ามันมาแล้วก็ยังคิดหน้าเนี่ย
น้ำกินถั่วดินต้มถั่วดินให้สร้างกิน
สวยกัน ใหญ่สวยบ่แล้ว
ก็มีปลาหวานนำ
ยังคิดว่าเดือนสิบเอ็ด
นี่คือเด็กสวยหมดแล้ว
เฮ็ดแต่เช้ามานี้หากะฮอดนี้
มันเป็นดอกไม้
เฮือนทางหน่อย
ถ้าเป็นขาวขาวเนี่ย
ต้นไม้ก็ตัดแต่เด้อ
ถ้าขาวๆแล้วมันสิไปงานอยู่บาท
เพราะว่ามัน ถูกสังกะสี
ขาวขาวของกลางนะ
เสียงดัง ก็เลยตัดออก
ยังเคยเขา เขามาเห็ดหน้าอันปีเล่ปีเดียวนี่แหละมอซองมาเห็ดอะไรอะไรก็มาปุ๊กเหมือนกับปีนี้เขาเลยเขาเห็ดทางเขา
มึงหรือเปล่า
สะอาดโต
มาเข้าไปลงจะกินบ่ บัวลงเลยเนี่ย
บ่ค่อยได้ลงบ่มายังไง
ไปดูทุกคนไปเลย
โดย
มวยมันลงช่วงนั้นโอ้ยทำไมคนนี้ปืนเนี่ยตาย
ออกเดินทางอีกแล้วซาเล้ง ประจำตำแหน่ง <laughs> มาห้ามน้อยมาขี่ พอพาไปอีกแล้วปะลุงเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ไปเอาเท้าอยู่บ้านสีเขียวมื้อนี้ เอาเท้า ไป
ไปว่าที่เกียร์นะขี่ลูกได้ปะ
ไปทางไหนบ้านสีเขียวไปทางไหน ไปทางไหนบ้านสีเขียวนะ ฮะ
ได้ทางไปว่าที่เกียร์ไปทางไหน
พ่อน้อยก็อยากติดรถไปนำ เทนบอกมาเอาเท้าเด้อไปลาบจ้าสิลาบสิหยังลาบสิปลาบ่ กลับดีๆเด้อลูกเด้อพอจะพอสิ่งไรเด้อ
เดี๋ยวได้ลูกเด้อ
อาขี่ซาเล้งอีกแล้ว ว่านี่ก็ไปมานี่ไปอีกแล้ว
เดินทาง
อ๋อ อ๋อค่อยกอย เขาไปกลกอยมาไปสิฮอดฮอดฮอเขาเลยเนาะ ภูมิ ม่วนบ่มาห้ามขี่รถม่ มันบ่
โอ้โหบ่
เออ อืม หาจะเท่นบ่หาจะเท่นบ่ เออ มีคนเผาอยู่นะ ไป มาบ้านนาโมงเลย ให้มาขี่รถบ่ จับแม่บ่ เออจับแม่ไว้
อยากจะเป็นการโหลดแหละ
อย่าต้องการรถใส่หัวเนาะ การไง โอ้ยพอเอ้ย โดดดีโดดโดดดีดงนะฮะ ไปยัง
ตามขาสามสิ่งเกลี่ได้สองสิ่ง สองสิ่งก็ยังสิ่ง อย่านอนรับได้เลย รับเรายากนะ
ยังดอก พี่ไปคุม สิ่งพอสิ่ง
อ่า
ไปชาวบ้านสีเขียวแล้ว แล้วค้างก่อนแล้วแม่นบ่ เที่ยงยาดำ
ฮะ
แล้วค้างอยู่เที่ยงยาดำ
นี่บอก
มีและแม่ชอนเราโทรมาเราไปเอารถ มาหางง ไปเอ้ย เอ้ย โอ้ไม่ได้แม่เนาะมาอยู่ โอ้ต้นมะเขียวแล้วดกเลือกปี
ลบแล้วเราขาย
ไก่น้อยว่านั่นนะ นี่อยู่
จุ่ม
เลยนะใกล้เลยนะใกล้ อ้าวบอกกระเทือบ่ได้อึดเลย ยอด แฮเสียมหน่อยไอ้ไก่นะมึงแน่คักอะลี
โอ้เสียงานเฮ็ดปวกเลยเนาะ
บ่ทันได้รู้
มาพอไอ้ไก่แล้ว
สบายดีนะแม่
สวัสดีครับก่อน
สบายดีก่อนสวัสดีครับอ่ะอ่ะมาอีแม่ถือไว้ให้
ยังเคินเคิน
อายอยากเฮ็ดให้ของแม่นี่ห้วย
อืมเห็นอยู่
อืมพาไปอันยามกบมื้อน่ะ
อืม
ไปบ่รอด ไปขึงทางหิวนม
<laughs>
ครับบ่
ครับ
นี่ก็บริถือนมมาให้คือกันนี่กะ
อันนึงอะ
มันแน่ไก่เขียน้เขียนหนังสือน่ะเขียนขางขวาเด้เพิ่นน่ะถนัดขางซ้ายเพิ่นน่ะ
เฮ ย
ส่งเรียนอนุบาลบ่
จักชาติงว่าในกูบ่หับในนี่
<laughs> จะขาไปยีบ่เพิ่นทำน่ะ
จักเด้ กันเขา
มีคู่ว่าสิบ่อยู่เลยเด้
ได้เข็ม
เพิ่นเริ่มมาอยู่น้ำน้องอ่ะให้น้องเขียนแหน่
ให้เนื้อเขียนนะลูก
อือ
ไม่
เออ
อ่ะฮะ
คันเล่นได้ก็ได้โรงเรียน
ของหาก็มีบ่
อันนี้ที่ยังบ่ได้มีวีแววใช่จบมาตั้งแต่ปีแหละ
ไปซื้ออันเท่าใดแค่
หกสิบห้าพันเท่าไหร่
โอ้เจะยังซื้อถือก็ห้าวเลย
มาสอนจนเมื่อยสอนแหละ
หึถือบ่ข่อยละว่าแพง
ถือได้มันซ้ำกันนี่ จะซื้อห้านใดบ่นี่
ซื้อห้านอันเซานวม
โอ้หาซื้อห้านนั้น
หกสิบห้าพันวะ
แล้วซื้อถือๆนะ
ข่อยละว่ายังแพงอยู่ได้นี่กระดาน
อืม ถือแล้วนี่นะ
เอามาแต่ก็เขียนบ่เป็นเสร็จไปถามเราอีกเขียนเราได้ เอามันกระดาษทั้งหนามันออกเรา
เออนั่นแหละเอากระดาษทางน้ำมันออกเล็กน้อยอ้าวแม่น้ำมันคือเขียนไปเอากระดาษทางน้ำมันออกก่อนวะ น่ะ เก่งแล้วอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเด้อลูก
มายืนเฮียงน้องมึงดูนี่ไผสูงนี่ไผสูงกว่ากันนี่ยืนเฮียงอ่ะ
ใส่ลุงโขง
โอ้ก็สูงกู เฮาเป็นนะเด้อ ถ้ามากินข้าวแล้วยังแบบว่า เราเป็นเลย
งั้นไปใช้อีกแล้ว
ไปไปเก็บบักพางปะ
คือแม่นแท้
ได้บักพางมามาห้ามเฮ็ดหยังเฮียลูกเฮ็ดหยังเฮีย
ยิงหัวเลย
โอ้เอาผ้ามาเช็ดน้ำเฮ็ดน้ำเฮียแล้วก็ หูจักคว่ำขนาด พอน เบิ่งสร้างไปเฮ็ดงานนะ กระท่อมบ่น่ะบ่ เดี๋ยวพางมาแต่ และหน้าไกลน้อย โอ้ได้คิวใหญ่เลย เลิกมา เออแม่สิแกให้กินนี่ นะห้างยุง มาค้างยุง
ห่อนแดดลูกผมมากกับลูก
เขาก็ว่าให้สร้างกินใช่มาหันเด้ โอ้ยหัวเหลือมมองๆอยู่ป้าป้าเขาห่มป้า เอาโฮมพี่พี่เอาดีนะทำหน่อยมา หายกลุ่มๆเลยห้ามอยากบ่อันนี้ของสร้างลูกสร้างเห็ดยังไง กันฟังลูกมือ อืมห้ามก็กินเป็น เห็นไก่น้อย ไก่ทองกิน ไปไว้หานสีเขียวกับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำ เฝ้ามาเฝ้าไปเฝ้ามา ยานบ่ทันนั่น นี่นี่ค่าข้อบ่ ลวดพ่อ ลวดพ่อทิม สายยาง เย็นบ่อยู่กับทอมหน่อยเย็นบ่ โอ้ตู้คนกับโห ยามคืนมาก็ใส่หลอดไฟไว้ สบายเปิดไฟเลยมานั่ง เย็น หืม เพิ่นใส่แผ่นสละ อืม เฮ้ยแล้วเอ้ยมันสิตกมาแหละแอม กินอีกบ่หมักพางนะกินอีกบ่ อืม โอ้แม่งกระเบือประมาณกระเบือมา หืม จับเริ่มฮะอยากจับ น่ะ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  เท่ากับงามบ่ได้ละแต่ว่าสร้างเพิ่น ไว้เข้านะ เพิ่นได้นกมา
มันซุกแห้งนะ
ใช่ ใช่ตอนขี่รถมาก็ซึมๆบัดมาหอเที่ยงแล้วซื่นแล้วบ่อยากนอนแล้วบัดนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้า